ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสู่สวรรคาลัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระเสด็จดับขันธ์ แผ่นดินแผ่นฟ้ามืดดับตะวัน ปางพระเสด็จดับขันธ์นิราศแล้ว สามโลกวิโยคกันแสงโศก โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว ยะเยียบน้ำตาหนาว หนาวเหน็บตระหนกพระธรณี ประฐพีสะทกหาว โอ้ว่าประชาอุระระร้าว พระเสด็จณแดนใด น้ำตาดอกไม้ร่วง พิลาปร่ำระงมไพร ปานใจจะขาดใจ จะขาดแล้วอยู่รอนรอน โอ้ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่นบรรจถร ร่มฟ้าประชาชาติราษฎร มหิธรธำรงพระทศธรรม พลังแห่งแผ่นดิน เสด็จแล้ว พญาโศกโศกแว่ววิเวกย่ำ ฟ้าจะมืดดินจะหม่นก่นระกำ ยะเยียบย่ำร่ำร้าวหนาวน้ำตา ประพันธ์โดยนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ อ่านบทประพันธ์โดย มยุเรศ ตนะวัฒนา